สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เรามาดูวิธีการสร้างปริซึมฐานสี่เหลี่ยมผืนผ้ากันนะคะ วิธีการสร้าง สาม step ค่ะ step ที่ หนึ่ง ค่ะ ไปการเป็นการเปลี่ยนหน่วยวัดของวัตถุก่อนนะคะ ไปที่เมนู Windows ค่ะ เลือกคำว่า Model Info หลังจากนั้นไปที่ Unit นะคะ เลือก Format ตัวนี้เป็นแบบ Decimal และสังเกตว่าตัว Length ก็คือความยาว Area พื้นที่ และ Volume ก็คือปริมาตรนะคะ หน่วยเป็นเซนติเมตรหรือยังนะคะเราสามารถที่จะกำหนดแบบนี้ได้นะคะโดยที่ถ้าเกิดว่าหน่วยไม่ใช่เซนติเมตรเราก็เลือกเปลี่ยนแบบนี้ได้เลยนะคะ ส่วนด้านข้างค่ะเป็นหน่วยวัดนะคะ เป็นจำนวนทศนิยมค่ะ หน่วยวัดเป็นเซนติเมตร แต่จำนวนทศนิยมกี่ตำแหน่งนะ เราสามารถที่จะกำหนดตรงนี้ได้เลยค่ะ ว่าจะเอา สาม ตำแหน่ง หรือว่าสองตำแหน่งเงี้ยค่ะ หรือว่าไม่มีจำนวนทศนิยมนะคะ เราก็สามารถที่จะเป็นตัวนี้ได้นะคะ อันนี้คือ step ที่ หนึ่ง ค่ะ step ที่ สอง ค่ะ เราจะมาวาดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เป็นฐานของปริซึมฐานสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อนนะคะ วิธีการวาดค่ะ เราจะไปที่เลือกคำว่า rectangle ค่ะ คลิกเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วไปที่จุด origin ค่ะ คลิกคลิกหนึ่งครั้งแล้วขยับออกแบบนี้นะคะ ขณะที่ขยับออกสังเกตว่าตัว dimension มันจะเปลี่ยนค่าตามด้วยนะคะแต่ทีนี้เราต้องการจะกำหนดให้ความกว้างเป็น สิบ ความยาวเป็น สิบห้า เราสามารถ fix จำนวนได้ นั่นก็คือหลังจากที่เรากด rectangle เสร็จปุ๊บนะคะ เรามาคลิกที่จุด origin ขยับเมาส์ออกไม่ต้องกดเมาส์ค้างนะคะ เสร็จแล้วมาเปลี่ยน dimension ค่ะ เป็น สิบ แล้วก็คอมมาค่ะ สิบห้า นะ ก็คือกว้างกับยาว แล้วก็กด enter ค่ะอ่าได้แบบนี้นะคะ ตรงกันข้ามค่ะ ถ้าเกิดว่าเรากดตัว dimension เป็นรูปแบบอื่น อย่างเช่น เราเอา สิบห้า ก่อนได้ไหม เราสามารถแบบนี้ค่ะ คลิกแล้วก็ สิบห้า คอมมาสิบ ดูว่ารูปร่างจะแตกต่างกันนิดนึง ก็คือตัวที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ามันก็จะเปลี่ยนทิศนิดหนึ่งนะคะ อันนี้คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ หลังจากนั้นค่ะ step ที่ สาม เราต้องการจะทำให้มันมีมิติก็คือเป็นลักษณะปริซึมที่มีความหนาทั้งหมดอยู่ ห้า เซนนะคะ วิธีการก็คือคลิกที่วัต push pull นะคะ เสร็จแล้วเลือกที่วัตถุค่ะ คลิกหนึ่งครั้งขยับขึ้นนะคะ ขณะที่ขยับเมาส์ขึ้นนะขึ้นลงนะจะสังเกตว่าตัว distance จะเปลี่ยนไป เราต้องการให้ตัว distance มีความหนาหรือเท่ากับ ห้า เซนนะคะ เราสามารถที่จะคลิกวัตถุแล้วขยับเมาส์ขึ้นนะ ไม่ต้องกดเมาส์ค้าง แล้วกรอกเลข ห้า distance เป็น ห้า แล้วกด enter ค่ะ อันนี้คือการปรับระดับนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้มันสูง สิบเซนติเมตร ตอนนี้เราอยู่ที่ ห้าเซนติเมตรนะคะ เราก็สามารถที่จะขยับตัวนี้คลิกหนึ่งครั้งแล้วขยับขึ้นอีก ห้าเซนติเมตร ตัว distance ตัวนี้ก็จะกลายเป็นจาก ห้า เป็น สิบ ได้เลยค่ะ อ่า อันนี้ค่ะ สังเกตตัวนี้จะเห็นว่าพื้นที่เราจะได้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ต้องการให้ตัว distance เป็น สิบห้า เราสามารถที่จะคลิกตัววัตถุแล้วขยับขึ้นค่ะอีก ห้าเซนติเมตร มันก็จะกลายเป็น สิบห้า หรือขยับลงค่ะ ต้องการความหนาแค่ ห้า เราก็เอาลงอีก สิบ ใช่ไหมคะ อ่า ก็จะเหลือพื้นที่ประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือปริซึมฐานสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ